สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติของแสง แล้วก็การสะท้อนไปแล้วนะคะ ยังเหลือคุณสมบัติของการหักเห แทรกสอด และเลี้ยวเบน ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ มาดูสมบัติการหักเหของแสงนะคะ เลนส์คือวัตถุโปร่งแสงที่มีผิวหน้าโค้ง ให้นึกถึงแว่นสายตานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาจากพลาสติกหรือแก้ว ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ เลนส์เว้ากับเลนส์นูน สูตรที่เราจะใช้คำนวณหาจะใช้สูตรเดียวกันกับกระจกเว้าและกระจกนูนนะคะ แต่จะต้องระวังเครื่องหมาย และให้คิดว่ากระจกนูนก็เหมือนเลนส์เว้า และกระจกเว้าก็จะเหมือนเลนส์นูน ซึ่งสูตรที่จะใช้คือ หนึ่งส่วน f เท่ากับ หนึ่งส่วน s บวก หนึ่งส่วน s dash และ m เท่ากับ y dash ส่วน y เท่ากับ s dash ส่วน s และเท่ากับ s dash ลบ f ส่วนด้วย f สุดท้ายคือ f ส่วนด้วย s ลบ f ค่ะ ซึ่งตัวแปรแต่ละตัวนะคะ f คือความยาวโฟกัส ถ้าเป็นเลนนูนเนี่ย ความยาวโฟกัสจะเป็นบวก แต่ถ้าเป็นเลนเว้าจะมีค่าเป็นลบ มีหน่วยเป็นเมตรหรือเซนติเมตรค่ะ S คือระยะวัตถุ มีหน่วยเป็นเมตรหรือเซนติเมตรเหมือนกัน ถ้าอยู่หน้าเลนจะเป็นบวก อยู่หลังเลนจะเป็นลบ S dash คือระยะภาพ ภาพจริงมีค่าเป็นบวก ภาพเสมือนมีค่าเป็นลบ M คือกำลังขยาย ภาพจริงมีค่าเป็นบวก ภาพเสมือนมีค่าเป็นลบค่ะ และข้อที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับเลนนูนและเลนเว้านะคะ เลนเว้าจะเกิดภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุเสมอ เลนนูนจะทำหน้าที่รวมแสง ส่วนเลนเว้าจะทำหน้าที่กระจายแสงค่ะ เลนนูนเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ทำพวกแว่นสายตายาว แว่นขยายและกล้องถ่ายรูปนะคะ ส่วนเลนเว้าก็จะใช้ทำแว่นสายตาสั้นค่ะ หลักการจำคือ สั้นเว้ายาวนูน คนสายตาสั้นใช้เลนเว้า คนสายตายาวใช้เลนนูน ลองมาทำโจทย์เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ วางเทียนไขไว้หน้าเลนนูนที่มีความยาวโฟกัส สิบ เซนติเมตร เกิดภาพจริงขึ้นที่ระยะห่างจากเลนส์ ยี่สิบ เซนติเมตร จงหาว่าวัตถุอยู่ห่างจากเลนส์กี่เซนติเมตร อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำข้อนี้กันนะคะ เราจะใช้สูตรในการคำนวณข้อนี้จากสูตร หนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash ทีนี้มาดูก่อนว่าโจทย์ให้เลนส์นูนมา เพราะฉะนั้นความยาวโฟกัสจะมีค่าเป็นบวก และภาพที่เกิดเป็นภาพจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะภาพหรือ s dash ก็จะมีค่าเป็นบวกเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราจะมาแทนค่าในสูตรหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash อ่ะเดี๋ยวเรามาแทนค่ากันเลยนะคะ จะได้เป็นหนึ่งส่วนสิบเท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วนยี่สิบอ่ะทีนี้ย้ายสมการนะคะ จะได้เป็นหนึ่งส่วนสิบจากบวกย้ายมาลบเป็นลบหนึ่งส่วนยี่สิบเท่ากับหนึ่งส่วน s อ่ะให้ส่วนเท่ากันก่อนถึงจะลบกันได้ ก็คูณเข้าด้วยสอง จะได้เป็นสองส่วนยี่สิบลบหนึ่งส่วนยี่สิบเท่ากับหนึ่งส่วน s ลบกันแล้วจะเหลือหนึ่งส่วนยี่สิบเท่ากับหนึ่งส่วน s อ่ะเพราะฉะนั้น s ก็จะเท่ากับยี่สิบนั่นเองค่ะ หน่วยก็คือเซนติเมตร ต่อไปก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติการเลี้ยวเบนและการแทรกสอดของแสง ในช่องแคบเดี่ยวหรือสลิตเดี่ยวกันก่อนนะคะ ถ้าเราฉายแสงผ่านช่องแคบเดี่ยวเนี่ย แสงจะเลี้ยวเบนและแทรกสอด โดยทำให้เกิดแถบสว่างสลับกับแถบมืด และแถบสว่างตรงกลางเนี่ยจะมีความสว่างเป็นสองเท่าของแถบด้านข้างค่ะ และจากภาพนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าแถบสว่างเนี่ยครูจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว A และแถบมืดจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N A จะแทนด้วยการแทรกสอดและเลี้ยวเบนแบบปฏิบัติ ส่วน N จะแทนการแทรกสอดและเลี้ยวเบนแบบบับค่ะ และมาดูสูตรที่ใช้ในการคำนวณกันนะคะ สูตรแรก ค่าสมบูรณ์ของ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ d sin theta เท่ากับ dx ส่วนด้วย L และเท่ากับ n lambda จะใช้สำหรับบับหรือตัว n นะคะ ในกรณีที่เป็นแถบมืด และเมื่อ n เท่ากับ ศูนย์ ถึง n ค่ะ สูตรที่สอง เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ d sin theta เท่ากับ dx ส่วน L เท่ากับ n ลบด้วยหนึ่งส่วนสอง คูณด้วย lambda ตัวนี้จะเป็นสูตรสำหรับแถบสว่างนะคะ หรือว่าแถบปฏิบัติสัญลักษณ์ เอ เอ็น นั่นเอง ต่อไปมาดูสูตรของช่องแคบคู่หรือ grating เมื่อแหล่งกำเนิดมีเฟสตรงกันนะคะ สูตรแรกของช่องแคบคู่เนี่ย เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ d sin theta เท่ากับ dx ส่วน L เท่ากับ n lambda แต่สูตรนี้จะใช้สำหรับปฏิบัติหรือแถบสว่างนะคะ สูตรที่สอง เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ d sin theta เท่ากับ dx ส่วน L เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง lambda สูตรนี้จะใช้สำหรับบับหรือแถบมืด และนักเรียนสังเกตนะคะว่าสูตรที่ใช้ระหว่างช่องแคบเดี่ยวกับช่องแคบคู่เนี่ยจะใช้สูตรเดียวกัน เพียงแค่สลับตำแหน่งของบับกับปฏิบับแค่นั้นเองค่ะ อ่ะ เรียนรู้สูตรไปแล้วก็ต้องรู้ว่าตัวแปรแต่ละตัวคืออะไรนะคะ เอส หนึ่ง พี คือระยะห่างระหว่าง เอส หนึ่ง ถึงจุด P มีหน่วยเป็นเมตร เอส สอง พี คือระยะห่างระหว่าง เอส สอง ถึง P มีหน่วยเป็นเมตร ทีตาคือมุมที่วัดจาก เอ ศูนย์ ถึงตำแหน่ง เอ เอ็น จะใช้หน่วยองศา D คือความกว้างของช่องสลิตหน่วยเป็นเมตร X คือระยะห่างจากแถบสว่างกลาง มีหน่วยเป็นเมตร L คือระยะห่างระหว่างสลิตกับฉาก มีหน่วยเป็นเมตร N คือลำดับของแถบมืดหรือแถบสว่างนะคะ ส่วน D เนี่ยของเกตติ้งเราจะหาได้จากความกว้างหารด้วยจำนวนช่องค่ะ มาฝึกทำโจทย์กันนะคะ เนยฉายแสงผ่านสลิตคู่ที่มีระยะระหว่างช่อง สองร้อย ไมครอน บนฉากที่วางห่างออกไป หนึ่ง เมตร ทำให้เกิดแถบสว่างที่สอง อยู่ห่างจากกึ่งกลาง สี่ มิลลิเมตร จงหาว่าความยาวของคลื่นแสงที่ฉายออกไปมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ การฉายแสงผ่านสลิตคู่แล้วทำให้เกิดแถบสว่างเนี่ย จะเป็นสลิตคู่แบบปฏิบัตินั่นเอง เพราะฉะนั้นสูตรในการหาความยาวคลื่นแสงของสลิตคู่แบบปฏิบัติเนี่ย จะใช้ dx ส่วน L เท่ากับ n lambda เราก็จะแทนค่าลงไปในสูตรนะคะ d d คือระยะระหว่างช่องอ่ะระยะระหว่างช่องให้โจทย์ให้มา สองร้อย ไมครอนนะคะ ไมครอนหรือไมโครเนี่ยจะเป็น สิบ ยกกำลังลบหก ก็แทนไป สองร้อย คูณ สิบ ยกกำลังลบหก คูณด้วย x x โจทย์ให้มา คืออยู่ห่างจากกึ่งกลาง สี่ มิลลิเมตร มิลลิก็คืออ่ะสี่คูณสิบ ยกกำลังลบสาม ทั้งหมดส่วนด้วย L L เขาให้มาแล้วว่าวางห่างจากฉากคือ หนึ่ง เมตรนะคะ N ก็ให้มาแล้วแถบสว่างที่ สอง ลำดับนะคะ แลมดาเขาต้องการทราบ จัดการย้ายสมการซะ จัดการสมการได้คำตอบเท่ากับ สี่ร้อย คูณ สิบ ยกกำลังลบ เก้า เมตร หรือ หรือเราจะตอบแบบนี้ก็ได้นะคะ สิบ ยกกำลังลบเก้าเนี่ยคือ นาโน เราก็ตอบว่าแลมดาหรือความยาวคลื่นแสงมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย นาโนเมตร ก็ได้ และโจทย์ข้อสุดท้ายสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ใช้แสงความยาวคลื่น หกร้อย นาโนเมตร ฉายตั้งฉากผ่านสลิตเดี่ยวที่มีความกว้างของช่องเท่ากับ สี่สิบ ไมโครเมตร จากการสังเกตภาพเลี้ยวเบนบนฉาก พบว่าแถบมืดแถบแรกอยู่ห่างจากกึ่งกลางของแถบสว่างกลาง หก มิลลิเมตร จงหาระยะระหว่างสลิตเดี่ยวกับฉากว่าห่างกันเท่าไหร่ ในโจทย์ข้อนี้คือสลิตเดี่ยวนะคะ และแถบมืดเนี่ย เพราะฉะนั้นจะเป็นสลิตเดี่ยวแบบ แบบบับนั่นเอง ในการคำนวณสลิตเดี่ยวแบบบับก็จะใช้สูตรคล้ายๆกับสูตรเมื่อกี้นะคะ คือ dx ส่วน L เท่ากับ n lambda ทีนี้ก็มาดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ความยาวคลื่นมา หกร้อย นาโนเมตร นาโนเมตรก็คือ สิบ ยกกำลังลบ เก้า นะคะ ความกว้างของช่องเท่ากับ สี่สิบ ไมโคร คือ สิบ ยกกำลังลบ หก อ่ะ และระยะห่างจากกึ่งกลางของแถบสว่างคือ หก มิลลิเมตร สิบ ยกกำลังลบ สาม จงหาระยะระหว่างสลิตเดี่ยวกับฉาก ก็แทนค่าลงไปในสูตรนะคะ ตัว D คืออ่ะความกว้างของช่องนั่นเองคือ สี่สิบ ไมโครเมตร แทนค่าลงไปเลย สี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบ หก x ก็คือระยะห่างจากจุดกึ่งกลางคือ หก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สาม ส่วนด้วย L L คือโจทย์ต้องการหา ส่วน N เขาบอกว่าแถบมืดแถบแรกนะคะ แถบแรกก็ให้ N เป็น หนึ่ง และแลมดาโจทย์ก็ให้มาแล้วคือ หกร้อย นาโนเมตร อ่ะก็เขียนลงไป หกร้อย คูณ สิบ ยกกำลังลบ เก้า ต้องการหา L เราก็จะย้าย L มาฝั่งขวามือนะคะ ต่อไปก็เป็น สี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบหก คูณด้วย หก คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ทั้งหมดจะส่วนด้วย ก้อนฝั่งขวามือเนี่ยเราจะย้ายลงมาหารนะคะ ก็เป็น หนึ่ง คูณ หกร้อย คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้า ย้าย L ขึ้นไป ทีนี้ก็หาค่า L ออกมาได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เมตร ในวันนี้ก็จบเนื้อหาของเรื่องแสงกันไปแล้วนะคะ ในครั้งหน้าจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ